เอาผู้หญิงเลยเอาผู้หญิงอย่างเดียวเลยพี่ผมชอบกับผู้หญิงเนี่ย คนแก่ผู้หญิงเนี่ยโอ้ย เอ้าเรียบร้อยแตกเลยนะ
น้าใหม่ให้เขาดูเอ้า เอ้า
ล่วงหนึ่งก็มาดิ อายืนชุบอย่างนี้ ล่วง
เฮ้ยโหดเกินคาตานะ
<laughs> เอาเม็ดเดียวเองนะทุกคนอย่างนี้มันจะเสียได้ไงวะ ตาย โอ้โดนซ้ำศพด้วยทุกคน กระบาลโยก โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้เราจะไปลุยแรงกันดีกว่าทุกคนโอ้โหคนในแคลนออดแค่คนเดียวแล้วสวัสดีครับ
ว่าไงกายเอ้ยคาตานะมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ออยากได้อะสิมันเป็นคาตานะของ dtac เราต้องซื้อแพ็คของ dtac เริ่มต้นเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองเราก็จะได้ฟรีกล่องสุ่มคาตานะคาตานะตัวนี้ชื่อว่า Emerald Power ซึ่งเราได้จากการเปิดกล่องสุ่มของ dtac ก็มีการันตีด้วยถ้าเราซื้อแพ็คของ dtac มาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาทใช่ไหมเราก็จะได้กล่องมาในกล่องนั้นเราสามารถเปิดได้คาตานะเลยก็ได้เปิดไม่ได้คาตานะเราก็สามารถสะสมโทเค็นที่เราได้จากกล่องเพื่อนำไปแลกได้ไปที่หน้ากิจกรรมนะครับผมข้างล่างสุดมันจะมี dtac X Free Fire กดเข้าไปนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยมันจะมีคาตานะให้แลกนะครับโดยเราเก็บโทเค็นจากกล่องนะครับผมเพื่อที่จะมาแลกคาตานะตรงนี้นะครับถ้าเราดวงดีเราก็จะเปิดได้เลยหรือว่าถ้าเรามีคาตานะแล้วโทเค็นเหลือเราก็จะสามารถที่จะแลกได้ตรงนี้เลยบัตรสร้างห้องมีบัตรสุ่มปืนบัตรสุ่มตู้เยอะแยะเลยมาพี่เดี๋ยวผมจะโชว์การเล่นคาตานะให้ดู
เนี่ยนะ
เฮ้ยของแรพี่ของหายากนะเนี่ย dtac เลยนะรอดูรอดูรอดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูไป
ต้องโชว์แล้วโชว์แล้ว ไอ้ตรงไปตายนะไอ้ ตายคน
ไอ้ผมเห็นคาตานะแล้วหรือเปล่าไม่รู้
นะบนหลังคาบนหลังคา
ไอ้ผมเห็นคนแล้วพี่เจอกูแน่อ๋อนี่ไง โดนแน่ พี่มาดูมาดูผมมาดูผมพี่ดูผมดูผมไว้เป็นตัวอย่างพี่คาตานะใหม่
ได้มาแต่เดี๋ยวแบกยาไปให้โชว์เลยนะเราอะโชว์เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย มันหนีผมมาพี่
เราต้องโชว์คาตานะใหม่ให้เขาดูเอ้า เอ้า
ล่วงหนึ่งมาดิ อายืนชุบอย่างนี้ ล่วง
เฮ้ยโหดเกินคาตานะ
อ่ามันยืนอย่างนี้เฮ้ยพี่ผมเจออีกคนละมาผมจะโชว์ฟอร์มให้ดูมาดิมาดิมาดิมันวิ่งหนีผมวะวิ่งหนีผมพี่ดัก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 ผมว่ามันเข้าบ้านแน่นอนอุ้ยไม่เข้าอ่ะ
กลับมา เขา เฮ้ยเขาเขาลากไปหาเพื่อน
เอาผู้หญิงเลยเอาผู้หญิงอย่างเดียวเลยพี่ผมชอบกับผู้หญิงเนี่ย คนแก่ผู้หญิงเนี่ยโอ้ย เอ้าเรียบร้อยแตกเลยนะกับสองกับสาวนี่ผมโหดเฮ้ยมันไม่มีใครสู้กับผมได้แล้วว่ะพี่ไปหนึ่งหนึ่งดีกว่ามั้งไปเป็นไงพี่อยากได้เปล่าคาตานะหนึ่งหนึ่งกับผมเปล่าถ้าพี่ชนะผมเติมให้พี่เลยผมจะเติมให้พี่แบบสิบเอ็ดกล่องเลยสิบเอ็ดกล่องก็คือสองร้อยบาทมันจะมีเริ่มต้นยี่สิบบาทได้หนึ่งกล่องกล่องร้อยบาทได้สิบเอ็ดกล่องสามร้อยสี่สิบเก้าบาทยี่สิบกล่องเอ้ยคุ้มมากยิ่งแพงยิ่งคุ้มเออเดี๋ยวผมจะเติมให้พี่แค่สองร้อยพอถ้าพี่ชนะผมนะเออพี่ไหวหรือเปล่า
โหดเกิน อ้าวเข้า ไหวชอบเลยของฟรีอ่ะ
โอ้โหได้งั้นพี่หนึ่งหนึ่งกับผมปืนปกตินี่แหละมาโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมถ้าผมแพ้นะครับผมผมต้องเติมแพ็คของ dtac ให้ลูกแคนผมนะครับผมเออผมจะแพ้ไม่ได้หรือว่าแพ้ก็ไม่เป็นไรไปลูกแคนหน่อยเออมาทุกคนลุยนี่ครับผมอยากแพ้จังเลยพอดีว่าชนะบ่อยเหลือเกิน <laughs> เขาจะเอาผมลงเหรอวะทุกคน <laughs> เอาเม็ดเดียวเองนะทุกคนอย่างนี้มันจะเสียได้ไงวะอยากเสียตังค์อ่ะอยากเสียตังค์ซื้อแพ็ค dtac ให้อ่ะครับอืมอ่อยให้ผมหรือเปล่าไม่รู้นะปกติคนนี้ก็กากจริงไม่เก่งหรอกจริงๆ <laughs> มาว่ามาว่า ผิด เฮ้ย ไม่ตายวะ ตาย โอ้โดนซ้ำศพด้วยทุกคนอ่อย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 ให้อ่อยให้อ่อยให้ผมจะเสียสองร้อยหรือเปล่า กระบาลโยกไอ้สองแล้วทุกคนผมนำไปสองวินแล้วเออสองต่อหนึ่งเมื่อกี้หัวแตกนะครับทุกคนสังเกตดีๆผมจะเสียคาตานะ Emerald Power ให้กับชายคนนี้หรือเปล่าผมบอกเลย สำหรับผมผมไม่แพ้แน่นอน เฮ้ย กระบาลโยก <laughs> เหมือนผมมารังแกคนแก่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคนที่ผมหนึ่งหนึ่งด้วยก็เป็นแบบเป็นรุ่นพี่ผมเลยพี่ผมประมาณเอ่อสามสิบสี่สิบปีเลยนะเรียกคนแก่ก็ได้นะหยอกหยอกหยอก เหลืออีกหนึ่งวิน ไปเดอร์แมนครับจังหวะนี้ อ้าวเหรอ เฮ้ยผิด กระบาลโยก <laughs> โอเคครับทุกคนผมก็เอาชนะไปได้นะครับผมและผมก็ไม่เสียเงินสองร้อยบาทเพื่อที่จะไปซื้อแพ็คของ dtac ให้กับลูกแคลนของผมส่วนใครนะครับผมที่อยากได้คาตานะตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผมคาตานะนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับทุกคนสังเกตดูว่ามันจะมีเสี้ยวพระจันทร์อยู่ด้วยนะครับสีเขียวแล้วก็ตรงดาบนะครับมันจะมีเกล็ดนะครับเป็นสีเขียวสวยมากทุกคนออกแบบได้แบบโพสต์ดีนะครับซึ่งคาตานะนี้ชื่อว่าดาบคาตานะ Emerald Power นะครับผมส่วนคนไหนนะครับที่อยากได้คาตานะตัวนี้นะครับผมแคมเปญและช่องทางการขายนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับผมจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเท่านั้นนะครับทุกคนรีบไปซื้อกันนะครับที่ dtac App หรือลิงก์ด้านล่างเลยนะครับทุกคนเออเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับทุกคนเราก็จะได้กล่องสุ่มคาตานะมานะครับผมซึ่งในกล่องมันจะมีการันตีคาตานะด้วยนะครับทุกคนสุ่มแล้วไม่ได้คาตานะนำโทเก้นสะสมไปแลกคาตานะได้นะครับเออก็วันนี้ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนใครที่อยากได้คาตานะอย่าลืมนะครับผมนะฮะ dtac App หรือไม่ก็ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะครับผมขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอตัวก่อนนะครับทุกคนนี่มันมากเลยครับตบลูกแขน <laughs> ของมันต้องมีนะฮะคาตานะดู สวยงามถือไปที่ไหนเนี่ยมีแต่คนกลัวมีแต่คนถามจริงๆนะฮะ